ไหนอ่ะอย่างเงี้ย
ไม่สั่งในเน็ต
มื้อนี้ พามาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือหนองแสงครับ ชามโตๆพิเศษนะครับผม ตาแซ่บขนาดครับผม โอ้ โอ้ย ถ่ายได้ครึ่งนาที เบิ่งครับ โตกินพริกเด้อครับผมครับ เพราะว่าผมจะเอาลงไปเอาโทรศัพท์มาครับอ้าวอ่างทอง ชิมมึงดูแซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แคบหมู บักพริกผัก
พ่อถ่ายหน้าแม่ดิ
อืม อ่ำ
นั่งนั่ง มาหาตังค์หน่อย
เอาเองถือถ่ายปะถือถ่าย ท่านี้นะ อืมถ่ายถ่ายแม่ถ่ายหน้าแม่เอง
ตอนนี้ก็ แม่ผมกับพ่อผมกำลังกินข้าว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ข้าว
จอมโหด พริกหนึ่งช้อน พริก สองช้อน
พริกเยอะมาก
น้ำตาลหนึ่งช้อน
ตามด้วยน้ำตาล
หนึ่งช้อนหมดพอ
และก็ตามด้วย
น้ำปลา
น้ำปลา
ครึ่งช้อนพอนี้เดี๋ยวเป็นโรคไต ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศดู ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศครับทุกคนมันคือซอสพริก
ซอสมะเขือเทศ
ใส่เลยนะ
เอ้ยซอสพริกโอ้ เมื่อส่วนผสมลงตัวแล้วเราก็